สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ ผ่านกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ แล้วก็มีผู้ช่วยคนสำคัญคือเรมี่ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน อาจารย์แตงครับ เมื่อวานผมกับเพื่อนๆ เอากระดาษลังมาประดิษฐ์เป็นรูปบ้านด้วยเหรอครับ
อาจารย์ได้เห็นแล้วค่ะ ฝีมือของเรมี่เนี่ยสุดยอดมากเลยนะคะ สนุกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจารย์ ผมใส่รายละเอียดลงไปในบ้านด้วยนะครับ ทำทั้งหน้าต่าง ประตู แล้วก็ตกแต่งด้วยสีที่ผมชอบด้วยนะครับ อาจารย์แตงรู้ไหมครับ ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันสนุกมากเลย แต่ว่ากระดาษเนี่ยก็แอบตัดยากอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ
แสดงว่าเลมี่เนี่ยได้ฝึกในเรื่องของการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัด การปะ การติดทั้งหลายรวมถึงการวัดด้วยนะคะ ซึ่งเรมี่เนี่ยได้พัฒนาในเรื่องของมิติสัมพันธ์ การวางแผน การออกแบบด้วยนะคะเนี่ย
จริงด้วยครับ ผมคิดว่าคราวหน้าจะลองทำเป็นรถแข่งจากกระดาษลังดูบ้าง อาจารย์แตงคิดว่ายังไงครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ ไปกันเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่สนุกและใช้วัสดุใกล้ตัวมาฝากค่ะ นั่นก็คือการประดิษฐ์ของเล่นหรืองานศิลปะจากลังกระดาษ ซึ่งเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการนำลังกระดาษเก่าๆ มาวาดลวดลายและตัดให้เป็นรูปร่างต่างๆ ตามที่เด็กๆชอบ เช่น บ้าน รถ เรือ หรือแม้แต่หุ่นยนต์ กิจกรรมนี้ช่วยฝึกทักษะการวางแผน การตัดสินใจและความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกการใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น กรรไกร กาว หรือสีสำหรับตกแต่ง ลองให้เด็กๆออกแบบชิ้นงานเองนะคะ เพื่อฝึกการแก้ปัญหาและการจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ
การให้เด็กได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการประดิษฐ์ของเล่นเอง ทำให้เด็กเพลิดเพลิน เห็นไหมคะว่า ไม่ว่าเด็กวัยใดก็สนุกได้กับการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ การค้นหาวัสดุรอบตัวมาดัดแปลงเป็นของเล่นตามที่จินตนาการไว้ สุดท้ายเด็กๆจะได้เห็นว่า สิ่งที่เขาประดิษฐ์ออกมาตรงกับสิ่งที่นึกภาพไว้หรือไม่ อันจะนำไปสู่การเรียนรู้จากการปฏิบัติ เพื่อปรับปรุงวิธีการและก็เทคนิคต่อๆไปค่ะ
การประดิษฐ์ของเล่นจากลังกระดาษยังสามารถเพิ่มความท้าทายได้ เช่น การออกแบบชิ้นงานที่มีการเคลื่อนไหวได้ อย่างล้อรถที่หมุนได้ หรือหุ่นยนต์ที่สามารถขยับแขนขาได้ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยเสริมทักษะด้านมิติสัมพันธ์ การแก้ปัญหา การวางแผน ซึ่งเด็กโตเราอาจจะให้ใช้เครื่องมือเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่น คัตเตอร์หรือปืนกาว เพื่อสร้างชิ้นงานที่มีความละเอียดและซับซ้อนมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ควรช่วยดูแลด้วยนะคะ
วันนี้สนุกจังเลยครับอาจารย์แตง ผมได้ฝึกทั้งมิติสัมพันธ์ และความคิดสร้างสรรค์ด้วยครับ คราวหน้าผมจะทำหุ่นยนต์จากลังกระดาษที่ขยับส่วนประกอบได้ด้วย ดีไหมครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะเลมี่ต้องการผู้ช่วยไหมคะ
ต้องการเลยครับอาจารย์แตง ถ้างั้นอาจารย์แตงมาเป็นผู้ช่วยผมด้วยนะครับ
ยินดีเลยค่ะ
ได้เลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปเริ่มทำก่อนเลยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ